สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีครับได้เลย สวัสดีครับวุ้ย
สวัสดีครับผมบอกหลาขึ้นไหวงามเถอะนะ สวัสดีครับ
ทุกครับ
เกียวครับ เกียวครับ ตุงแช่ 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 ตุงแช่ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึง ตึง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  ตึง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  ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง ตุงแช่ ตุงแช่ไหนตุงแช่อยู่ไหนครับ ตุงแช่ ตุงแช่
ดูปลาลูกดูปลาโอ้โห
ปลาสวยมากเลย ปลาสวยมากเลยครับ เกียวครับ เพิ่นมักขนาดนี้นั่นเออบักละ
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบดีมากเลย
มือแรกสีหนาวอยู่ด้วยนี่
พี่ตาบ่มีลำโพงบ่มีกีตาร์เนาะร้องเพลง
เอ้ยบักละตบมือละ ตุงแช่ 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 ตุงแช่
อย่าชอบไหมครับ
ตึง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 
ชอบจนไม่นอนเลยครับผม
ตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงวัยรุ่นเต้นตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึง
แล้วเริ่มเต้นแล้ว
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเต้นหน่อยครับ วัยรุ่นเกี่ยวหนึ่งสองสามตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงโตะ ตึงโตะ อะตึงโตะ
เอวหมุนเอวหมุนเอวหมุนเอวตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะแปะตบมือแปะแปะแปะ
หน่อยหน่อยนี่หน่อยไง อะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
พี่น้องเอ้ยสัญญาณกับบ่มี มีอยู่แต่ว่ากับสิแบบว่า
นี่หน่อยนี่หน่อย
เอ้ยเอ้ย
อะหน่อยนี่หน่อยเอาปรบมือแปะแปะ
แปะแปะอ่ะปรบมืออ่ะแปะแปะแปะอ่ะปรบมืออ่ะแปะแปะแปะอ่ะ
มานอนเลย
ชอบ
วันนี้ผมไม่นอนเลยครับ ผมชอบครับ
ชอบ
ผมชอบ
บรรยากาศรอบๆคุณอาแพนไป
ครับผมไม่นอนเลย
คุณไปซุ่มมาภูเขาที่มันซ่อนๆกันได้เลยนะ
สวยมากเลยนะนู่นน่ะ นี่เห็นนี่ไง สวยมากภูเขาแบบ สลับซับอ๋อโอเคโอเคโอเคกลับมาทางนี้โอ้กลับมาทางนี้อะตุงแฉอะตุงแฉตุงแฉตุงแฉ อะตุงแฉตุงแฉตุงแฉตึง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 ตะลึงตึงตึง ตะลึงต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 ะลึงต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 ึง อ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นขอเสียงหน่อย วัยรุ่นขอเสียงหน่อยครับ ตึงตึงตึง
พระเอกของงาน
ตึงตึง
เธอคือพระเอกของงาน
ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึง
โอเคครับโอเคโอเค
อ่ะดูปลาดูปลา
บรรยากาศนะคะโอเคนะคะถ่ายคลิปมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับโอเคนะคะ บ๊ายบาย
เพื่อนต้องให้หยอกคันว่าหยอกเพื่อนสิแบบ
นี่แพ้ของเขาบ่นี่ หรือหยัง
บ๊ายบาย